สี่กิโล เฮ้ยหอมมาก นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ชิคกี้พาย ชิคกี้พายค่ะ วันนี้นะคะ ชิคกี้พายจะมากินปอเปี๊ยะนะคะ แต่ว่าที่สำคัญจะสอนวิธีการทำปอเปี๊ยะเอง เป็นวิธีของ ชิคกี้พายนะคะ ซึ่งมีกะหล่ำปลี เนื้อไก่นะคะ แครอทอ่าแล้วก็พริกหวาน แล้วก็ซอสขาวนะคะอ่าน้ำมันหอย นะคะ แล้วก็พริกไทยเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราได้แล้วนะคะปอเปี๊ยะนะคะ สูตรของ ชิคกี้พายนะคะ มันหอมมากอะอย่ารอช้า ชิคกี้พายหิวแล้ว ไปค่ะ ไปกินกันเลย เย้ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะอ่าปอเปี๊ยะประมาณสี่กิโล เฮ้ยหอมมาก นี่ค่ะ ไหม้นิดนึง <laughs> อย่างที่รู้กันนะคะ ชิคกี้พายชอบไม่ไหม้นะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะซอสค่ะ นี่ไง ซอสของเรา ขอ แป๊บนึง โอเค อย่ารอช้าไปกันเลย เลือกเอาใหญ่ๆนี้เลย เลี่ยนๆอ่ะ ใส่ซอสเลยดีกว่าใส่ซอสใส่ซอสราดเลยเสียเวลา คือปอเปี๊ยะของชิคกี้พายไหม้มากอะดูสิคะแต่ชิคกี้พายชอบแบบไม่ไหม้นะคะเพราะมันจะทำให้อร่อยอร่อย อร่อยมาก เผ็ดอ่ะ ดู ดูพริก แต่ไหวค่ะ I know that I bring. I eat only spring roll one thing. You should call me on my lovely girl. มันมันทำให้ปอเปี๊ยะของเราเละเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ซอส ตอนนี้ มันเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ แต่ก็กินช้าลงเยอะ เพราะว่าเริ่มจะแบบอิ่มมากอะ ไขมันไหม เยอะ โอ้ยเอ้ยเอ้ย เลี่ยนมาก แล้วอิ่มมาก ยัดไม่ไหวอะแต่มันก็เหลือไม่เยอะนะแค่นี้เองสามชิ้น มันมันมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ชิคกี้พายจะกินหมดไหมคะ โอเคดูกันนะรอดูนะว่าชิคกี้พายจะกินหมดหรือเปล่ามันเหลือแค่สองชิ้นเองอ่ะ เหลือแค่นี้แต่ชิคกี้พายก็จะใช้มือกินให้หมดเลยดูนะคะ ชิคกี้พายทำได้ค่ะสี่กิโล สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะวันนี้นะคะเมนูของเราก็คือหัวหมูย่างBBQค่ะเราจะมาดูกันเลยว่าอ่าชิคกี้พายจะกินได้หมดไหมคะแล้วก็ วิดีโอนี้นะคะทำเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะอยากให้ดูกันเยอะๆค่ะ โอเค ว้าวคนอย่างชิคกี้พายนะคะชอบกินบาร์บีคิวที่มันไม่ไหม้แบบนี้ค่ะแล้วก็มันจะทำให้อร่อยแล้วก็ทำโอ้ยมันหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอืม นี่ค่ะไหม้นิดนึงมันก็จะอร่อยมากโอ้ยชอบน่ารัก โอเคเราได้ หมูหัวหมูย่างBBQ แล้วนะคะ ประมาณห้ากิโล แล้วดูข้างในค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ ขนมปังนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะบาร์บีคิวซอส โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าห้ากิโล โอเค อย่าช้า เราเริ่มกันเลย จะกินยังไงอะ How to eat อะ นี่มีมันมีไขมันหนาเลย อืม อืม เหนียวอ่ะ อร่อย โอเค มันมันเหนียวเหนียวนิดนึง แต่มันอร่อยนะ ต้อง สงสัยต้องกินกับซอส โอเค ลองชิมกับซอสนะคะ อืม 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 รู้สึกเลี่ยนอ่ะ อยากอ้วกอ่ะ โอ้ยมันหนักมาก มันเหนียวนิดนึงอ่ะ โอ้ยดูนี่ค่ะ ไขมันเยอะเลย ไขมันเป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะ กาด อิ่มมาก จะหมดไหมเนี่ย มันมีกระดูกเยอะมาก และยากมากในการกัด จะทำให้ปวด ดูกระดูกอ่อน ยากมากในการเคี้ยว แต่มันจะหงึบงับหงึบงับนะคะ อืม ใกล้จะหมดแล้ว แต่เริ่มกินช้าลงเพราะว่าอิ่ม มาก โอเค เหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว หุยมัน อร่อยมากอะ อร่อยมาก อืม ฟองสุดท้าย เฮ้ สวัสดีค่ะเฮ้สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายคนสวยนะวันนี้ชิคกี้พายจะกินไข่หนึ่งร้อยฟองนะคะก่อนที่เราจะไปกินไข่นะคะชิคกี้พายจะมาสอนวิธีการแกะเปลือกไข่แบบง่ายๆในสไตล์ของชิคกี้พายชิคกี้พายนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าชิคกี้พายจะมีวิธีการแกะไข่ยังไงนะคะไปค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะอุปกรณ์ของเราก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งแก้วนะคะสองน้ำค่ะดูนะคะเอาไข่ใส่ลงไปในแก้วแล้วก็เติมน้ำนะคะ แล้วทีนี้ก็เอามือปิดอย่างนี้ เมื่อกี้เราได้สอนวิธีการแกะเปลือกไข่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้เราได้ไข่แล้วนะคะหนึ่งร้อยลูกค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าชิคกี้พายจะกินไข่หนึ่งร้อยฟองได้หมดหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะอย่ารอช้าไปกันเลย กินแบบนี้มันจะจืดไปนิดหน่อยชิคกี้พายขอใช้ซอสนะคะ นี่เราใช้ซอสนี้ด้วยอร่อย แต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการจิ้มซอสนะคะ ทำแบบนี้ พี่พายใส่ซอสเลย หอมหอม ไข่โอเคมากอะไข่โคตรอร่อยเลยอะ ใครที่กำลัง ดูวิดีโอของชิคกี้พายนะคะลองกินไข่ไปพร้อมๆกับชิคกี้พายดูนะคะ เฮ้ยติดคอ ดูค่ะชิคกี้พายชอบกินไข่มากกินไข่แล้วทำให้สมองดี ตอนนี้ติดคอ ใครชอบชิคกี้พายเลอมั่งเอ่ย You should call me on my cell phone. เพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในไข่นะคะ แล้วมันจะทำให้อร่อยอร่อย ตอนนี้ปวดแก้มหมดเลย ไข่แดงมันทำให้ติดคออ่ะ กินไข่แล้วทำให้เลอดีมากเลยนะ เย้ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว ผู้หญิงสวยๆอย่างชิคกี้พายนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่สวยนะคะ สวยอยู่แล้ว เหลือสองฟองสุดท้าย เย้ ดีใจไหม ดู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 ที่ฟองสุดท้าย นอกจากสวยแล้วยังเลอดังอีกเนาะชิคกี้พาย สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะอ่าวันนี้นะคะ จะมาพิสูจน์ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่ากินเยอะที่สุดในโลกนะคะอ่าวันนี้จะมาลองดู สามกิโลนะคะ แล้วก็กับน้ำซุปนะคะ โอเค อย่ารอช้านะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะ เริ่มเลยนะคะ โอเคทำเติมอีกนิดนึงนะคะ เริ่มจะอิ่มละ เริ่มรู้สึกอิ่ม โอเค ตอนนี้สามชามแล้วนะคะ นี่ชามที่สามค่ะ โอเค ตอนนี้สามชามแล้วนะคะ นี่ชามที่สามค่ะ โอเค ตอนนี้ชามที่สี่แล้วนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ชั้นที่สี่หมดแล้วมาชั้นที่ห้านะคะ ตอนนี้เริ่มอิ่มละ กินน้ำแป๊บนึงค่ะ เริ่มอิ่มละ แต่ไหวค่ะไหว เฮ้ หมดไปแล้วชามที่ห้า เพราะว่ารู้สึกอิ่มมากแต่ไหว ชามที่หกแล้ว ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วเจ็บท้องนิดหน่อย แต่ก็ จะสู้ๆโอเค ต่อไปจะเป็นชามที่แปด ชามที่แปดหมดแล้วเหลือสุดท้าย นี่เอาใส่ใน หมดแล้ว ก๋วยเตี๋ยวสามกิโล น้ำซุป ถ้วยใหญ่โอเคค่ะตอนนี้ เคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว อิ่ม โอเคค่ะ ถ้าชอบวิดีโอให้กดไลค์แล้วก็ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คราวหน้าอยากให้กินอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย